วิธีนำภาพไปโพสต์บน เฟซบุ๊ก ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือรูปภาพหรือคลิปที่เราจะใช้นะคะ มีคำถามว่าจะเอารูปมาจากไหน มีเยอะแยะเลยค่ะ ถ่ายเองก็ได้ ในไลน์กลุ่มก็มี ใน Facebook กลุ่มปิดก็เยอะแยะ จาก Facebook ของเพื่อนก็ได้ หรือไปหาใน Google ก็ยังได้เลยค่ะ มาดูวิธีเอาจากในไลน์กลุ่มกันก่อนนะคะ เมื่อเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วเนี่ย ให้สังเกตที่มุมบนด้านขวานะคะ จะมีขีดสามขีดอยู่ อันนี้ขยายให้ดูนะคะ ในไลน์กลุ่มขีดสามขีดนี้จะเป็นสีขาวนะคะ แต่เราเห็นไม่ชัดเนาะ พี่ตาก็เลยทำเป็นสีดำ ก็จิ้มลงไปเลยค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วก็ให้มองหาคำว่าโน้ตนะคะ จิ้มตรงคำว่าโน้ตได้เลยค่ะ ในโน้ตจะประกอบไปด้วยข้อมูลวิธีการทำงานรวมถึงรายละเอียดของสินค้าด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้จะเป็นข้อมูลของสินค้าเมกะไวท์ จะสังเกตเห็นว่าข้อมูลจะมีอยู่เพียงบรรทัดเดียว ให้เราจิ้มในวงกลมสีแดงนั้นนะคะ จะมีคำว่าเพิ่มเติม จิ้มดูแล้วจะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาค่ะ สำหรับสมาชิกที่ยังใช้ไม่เป็น หรือไม่รู้วิธีนำข้อมูลไปใช้ คุณปนได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ ในคลิปจะสอนวิธีเซฟ และก็นำรูปไปใช้อย่างละเอียดยิบเลยค่ะ เมื่อได้ทุกอย่างพร้อมแล้ว ตอนนี้เราจะโพสต์กันแล้วนะคะ สังเกตตรงลูกศรสีชมพูค่ะ Facebook จะถามว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ให้เราพิมพ์เนื้อหาที่เราเตรียมไว้ลงไปตรงนี้เลยนะคะ เพื่อให้โพสต์น่าสนใจ เราจำเป็นจะต้องมีรูปภาพประกอบด้วยนะคะ ตรงที่ลูกศรสีส้มชี้ จะสังเกตเห็นว่าจะมีกรอบรูปสีเขียว ให้เราจิ้มตรงนั้นได้เลยค่ะ เมื่อเราจิ้มลงไประบบจะพาไปยังอัลบั้มที่เราเก็บรูปภาพไว้ เข้าไปเลือกแล้วก็กดตกลง ระบบก็จะพากลับเข้ามายังหน้าที่เราจะโพสต์นะคะ รูปภาพที่จะใช้เราจะใช้กี่ภาพก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นภาพเดียว สองภาพ สามภาพได้หมดค่ะ ที่สำคัญภาพต้องสอดคล้องกับคอนเทนต์นะคะ มาถึงตรงนี้แล้วอย่าเพิ่งกดโพสต์นะคะ ให้มองหาจุดไข่ปลาสามจุดด้านขวาค่ะ เจอแล้วก็กดเลย เสร็จแล้วให้มองหาสัญลักษณ์วงกลมสีน้ำเงินนะคะ พร้อมกับคำว่ารับข้อความ เมื่อจิ้มเสร็จแล้วที่หน้า Facebook ของเราจะปรากฏข้อความว่าส่งข้อความ ซึ่งตรงนี้จะมีไว้สำหรับให้ลูกค้ากดเข้ามาเพื่อแชทกับเรานะคะ ก่อนโพสต์มาติดแฮชแท็กกันนิดนึงค่ะ เพื่อให้คนตามหาโพสต์ของเราได้ง่ายขึ้นติด แฮชแท็ก หนึ่งห้าหนึ่ง plus กันไปเลยนะคะทุกคน ถ้าต้องการเปลี่ยนรูปก็ให้จิ้มตรงกรอบสีเขียวได้นะคะ เลือกรูปใหม่แล้วก็ลบรูปเก่าได้ตามสบายเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ให้กดตรงโพสต์ได้เลยนะคะ เราก็จะได้โพสต์สวยๆแบบนี้ออกมากันแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับโพสต์แรกของเรานะคะ สังเกตตรงกรอบสีน้ำเงินที่เขียนว่าโปรโมทโพสต์นะคะ เขามีไว้ให้สำหรับคนที่ต้องการจะยิงแอดค่ะ ซึ่งก็จะมีขั้นตอนที่ต้องทำต่อไปอีกนิดหน่อยค่ะ สำหรับมือใหม่ที่ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออก หรือไม่รู้ว่าจะโพสต์อะไรดี ลองเข้าไปดูในเพจสูงวัยยังแจ๋วนะคะ เอามาใช้เป็นแนวในการโพสต์ไปก่อนได้เลยค่ะ ทั้งรูปทั้งคลิปสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ